สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาไปกินหมากแตงโมอยู่ที่สวนของผมนะครับมาดูครับตามผมมา เนื้อ ลูก โคตรใหญ่เลยนะฮะ
เอามีดก่อน
ตามนี้นะฮะท่านผู้ชม
บ่เล่าได้บ่
จ้า วันนี้ผมกับสิภาพ วันนี้ผมกับสิภาพไป กินบักแตงโมอยู่สวนผมนะครับ
ทั้งพี่ครับ
นี่นะครับย่างลงปลาทำเด่นเลย
อันนี้ก็กล้วยครับบ่ทันแก่
ยังบอทันแก่ แล้วก็บักโอ้โห ดูเบิ่งครับผลงานครับ งาหักเลยครับเห็นบ่ครับ
นี่แหละครับว่ารอหลากดิน
ครับ เฮ้ย เออหน่วยนี่ ฮ่าฮ่าเออเออ
ไป
เอาไงก่อน
ป้อน
ปอนปอนปอนมาเบียกมาทัน มาเบียกมาทัน ชิ้นนี้เลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่นะโอ้โห ดูนี่ครับนี่คือผลงานของผมนะครับ บักแตงโมลูกบักใหญ่เลยนะฮะ
ขวนยังค่ะอยู่แล้วเฮาสิกินแบบติดขวนเลย อ่ะยิ้ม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 เสื้อกล่องนะยิ้มเสื้อกล่องนะ
วันยังค่ะอยู่ด้วยครับ เขียวรุดกับ อืม นี่แหละ
มา
เฮ้ยปอนยามันสิขาด
เดี๋ยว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 มาสิพาเลยไหม ใครสิเป็นคนพา
ฟังเสียง บ่หัว เอ้ยแกนมันสุกหรือเปล่า
มันพร้อมกินยัง อ่ะให้ทายเบิ่งว่าสุกบ่สุก
เออผมว่าน่าสิสุกครับ
ผมว่าน่าสิสุก
บ่สั่นก็สุกแดดครับ คันบ่สุกไผผมก็สิกิน
อ่ะถือกล่องเบิ่งไป
ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าน่าสิบ่สุกครับ บ่สุกบ่เหลือครับพี่น้อง บ่เหลือครับบ่เหลือบ่เหลือนะครับผมบ่ได้ตัวนะครับว่าบ่
ว้าว
ว้า วเนื้อสดๆจากฮอลลีวูด
ว้าว
เป็นตาแซ่บแพงเด้อครับพี่น้อง
ว้าว แดงค่ะ
ผม ผมบ่ได้ตัวนะครับแดงมากนะครับดูเนื้อชุ่มฉ่ำนะครับ
ครับ
อื
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสิกินบักแตงโมก่อนครับ
อ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวให้คนแขววองกินก่อน
เดี๋ยวให้คนเขียววงกินกันดีครับพี่
อ่ะคนแขววอง
ว้าว เนื้อใหญ่มากอือหือ
หวานบ่
หวานมากครับ
อย่ามาตัวกันนะเบิ้ง หืม มันได้ดอก มันบ่ทัน
ต้องเอาไปกินที่ห้าง
มันบ่ทันแก่เต็มที่ เบิ่งจากในก็รู้ว่าบักแตงโมบ่ทันแก่จัดนี่ ในมันยังเป็นขาวๆอยู่ มันยังในมันต้องดำ
เห็นมานี่ครับนี่นี่นี่เครื่องนึงนี่ครับ
ในมันยังเหลือง
เครื่องดำโอ้โหดู
อีกประมาณสองอาทิตย์พอดี อีกประมาณสองอาทิตย์ แต่ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
แล้วผมก็ย
มาแตงโมปลอดสารจากสวนเราเองครับผมไปก่อนนะครับรับรับงวนนะ